นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆอ่ะ กินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ กินถั่วงอกก่อน กินผักไปก่อนนะ จะได้โตไวๆ ผักอ่า เก่งที่สุดเลยอ่ะ นั่งลงดีๆนั่งลงดีๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบให้ อ่า พี่ภูมิกินได้ไหมผัก <laughs> น้องกินผักเก่ง กินผักนะ อ่ะนี่ ไก่ของหนู เย็นแล้ว ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นเอาไก่เนื้อน่องไก่มาให้น้อง สีนวลอร่อยไหมลูก <laughs> กินแป๊บเดียวหมดเลยกินผักต่อ กินผัก <laughs> ไม่ยอมกิน <laughs> ไม่กินแล้วเหรอ โอ้โห ไม่ไม่ เก่งไหม เก่งที่สุดเลย นั่ง